สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเพจ Yui Ford อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับชุดเหล็กรอบคันแต่งสีแดงแบบนี้เลยค่ะ กับรุ่น XLS นะคะ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ ไปดูรอบตัวรถกันก่อนเลยค่ะ โดดเด่นด้วยสกูฟิตทรงแผ่นใหญ่ ๆ แบบนี้นะ เป็นรูปของตัวกระทิงนั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะ ว่าจะเป็นม้ากระทิงหรือแรดหรือว่าจะไม่ใส่เลยก็ทำได้นะ แต่ตัวนี้ค่ะมี detail ในส่วนของการทำสีที่เป็นสีแดงตัดกับตัวรถเลยนะคะ รถเนี่ยมีการเล่นเป็น 3 สีไล่ step กันนะคะ ก็คือสีดำสีด้านนะคะแล้วก็ตัวสีแดงค่ะจังหน้านะเป็นทรงของตัว Stormtrak นั่นเองค่ะ จะมีไฟนะเป็นไฟแบบ 3 ดวงใหญ่ ๆ แบบนี้นะ อันนี้ก็เลือกแสงได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัดด้วยกับตัวโลโก้ FORD นะ เป็นสีแดงนะ โดดเด่นชุดเหล็กนะที่เป็นของแบรนด์ Outlander นะ ตัวนี้ก็คือสั่งทำสีให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาพร้อมกับตัวกันแคร้งทางด้านล่างนะ อันนี้ก็คือเวลาที่เพื่อนๆเอาไปออฟโรดนะ ก็จะกันตัวห้องเครื่องได้อย่างดีคิ้วล้อนะ เป็นทรงแบบมีหมุดแบบนี้นะ เป็นขนาดถึง 6 นิ้วเลยนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยมีการยกถึง 3 นิ้วเลยค่ะ ใส่ตัวลูกหมากกันโคลงนะคะ แล้วก็ปีกนกปรับองศาเป็นของแบรนด์โยงนะโดดเด่นด้วยสีแดง feeling แบบนี้นะคะ เป็นแม็กของ a v a m p i นะ จับคู่กับตัวที่เป็นยางของ ซูแม็ก นะ ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ 275 นะคะ 55 R20 เลยค่ะเพื่อนๆ ไปดูด้านบนกันบ้างดีกว่าค่ะ ด้านบนเราใส่ rack หลังคานะ เป็นของแบรนด์ Hamer นะ อันนี้จะเป็นของรุ่น Solar Loop นะ จะมีไฟ LED ทางด้านข้างนะ 2 จุดนะ ด้านหน้าอีก 3 จุดสติกเกอร์สาดโคลนแบบนี้นะ เป็นสีแดงรูปม้าเลยนะเพื่อนๆ สามารถเลือกความเข้มนะ หรือว่าเฉดสีได้ตามต้องการเลยค่ะ แล้วก็บันไดเนี่ยมีการอัปเกรดให้เพื่อนๆใหม่นะ เป็นของแบรนด์ Hamer นะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Shadow นั่นเองค่ะนี่ด้านหลังเนาะเราใส่ roll bar เหล็กแขนยาวแบบนี้หล่อๆนะ โดดเด่นด้วยของแบรนด์ Outlander ของเขานะคะแล้วก็จะมีไฟนะ LED ด้านหลัง 2 จุดนะ แล้วก็มีไฟเบรกอีก 1 จุดนั่นเองค่ะ ฝากระบะท้ายนะ เป็นงานดำด้านนะ แล้วก็ตัดกับตัวโลโก้หนังสือนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้นะเพื่อนๆ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำเสริมความหล่อความแข็งแกร่งนะ ด้วยกันชนท้ายเหล็กนะของแบรนด์ Outlander เช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับตัวห่วงบอลนะคะให้กับเพื่อนๆ พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็มาพร้อมกับชุดของเขาเลยนะสำหรับนะเพื่อนๆท่านไหนนะ ชอบรถแต่งสไตล์ดำแดงดุๆแบบนี้นะ มาติดต่อมาได้ที่เบอร์นะคะ 099 ค่ะ 392 นะคะ 3923 ค่ะ วันนี้ Yui ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย